ขอถวายความนับถือพระเดชพระคุณพระวัฒนวชิระเมธีด็อกเตอร์ รองอธิการบดีด้านวิจัยและบริการวิชาการพระเถรานุเถระและพระคุณเจ้าทุกรูป เจริญไมตรีจิตรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์พินสุดาสิริทรังสีผู้ช่วยอธิการบดีด้านวิจัยและนวัตกรรมตลอดถึงผู้ทรงคุณวุฒิที่รับพิจารณาทุนด้วยความนับถือทุกท่าน กับผมอาตมภาพพระครูวุฒิธรรมสารผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์และคณะสังกัดมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตอีสานขออนุญาตนำเสนอโครงการวิจัยชื่อการพัฒนาระบบป้องกันและเฝ้าระวังการล่อลวงพระภิกษุสามเณรจากกลุ่มมิจฉาชีพสืบเนื่องจากปัจจุบันมีการเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีอย่างก้าวกระโดดและมีบุคคลบางกลุ่มที่ไม่หวังดีต่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ได้นำเทคโนโลยีเหล่านั้นมาแสวงหาผลประโยชน์อันมิชอบให้กับตนพระภิกษุสามเณรเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ได้รับความเดือดร้อนจากกลุ่มมิจฉาชีพผู้ไม่หวังดีนี้จนกระทั่งกลางเดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ท่านบุญเชิดกิติธรางกูลรองผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติได้โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวเตือนภัยให้ภิกษุสามเณรระวังมิจฉาชีพที่จะมาหลอกลวงอย่างไรก็ตามภัยนี้ก็ไม่ได้ อย่างไรก็ตามภัยนี้ก็ไม่ได้หายไปไหนเพราะเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมามีพระผู้ใหญ่หลายรูปในกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดเสียหายจากมิจฉาชีพที่หลอกลวงนำมาซึ่งการสูญสิ้น สมณเพศทรัพย์สินตลอดจนถึงความสั่นคลอนของศรัทธาที่มีต่อพระพุทธศาสนาเป็นวงกว้าง คณะสงฆ์ภาคเก้าภายใต้การกำกับดูแลของมหาเถรสมาคมก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันปัจจุบันการล่อลวงพระภิกษุสามเณรโดยกลุ่มมิจฉาชีพยังมีให้เห็นอยู่ ตามสื่อแขนงต่างๆเพราะ การแก้ปัญหาปัจจุบัน เป็นการตั้งรับแก้ที่ปลายเหตุเมื่อเกิดความเสียหายแล้ว และยังขาดระบบและองค์ความรู้ที่เป็นรูปธรรมในการป้องกันเชิงรุกโครงการนี้จึงจำเป็นอย่างยิ่งในการสร้างเกราะป้องกันดิจิทัล ให้กับคณะสงฆ์ในเขตปกครองภาคเก้า ช่องว่างและความจำเป็นของโครงการ การแก้ปัญหาปัจจุบันแบบตั้งรับได้แก่แก้ที่ปลายเหตุเมื่อเกิดความเสียหายแล้วขาดระบบที่เป็นรูปธรรมขาดองค์ความรู้ในการป้องกันไม่มีการเฝ้า ระวังเชิงรุกแนวทางของโครงการนี้แบบป้องกันเชิงรุก สร้างระบบเฝ้าระวังที่มีประสิทธิภาพพัฒนาองค์ความรู้เป็นรูปธรรมบูรณาการเทคโนโลยีและชุมชนป้องกันก่อนเกิดความเสียหาย โครงการนี้จึงจำเป็นอย่างยิ่งในการสร้างเกราะป้องกันดิจิทัลให้กับคณะสงฆ์ในเขตปกครองคณะสงฆ์ภาคเก้าเพื่อป้องกันความ เพื่อป้องกันและลดความเสี่ยงจากการถูกล่อลวงโดยมิจฉาชีพ วัตถุประสงค์การวิจัย หนึ่ง ศึกษาวิธีการและปัจจัยเสี่ยง ศึกษารูปแบบและวิธีการล่อลวงพระภิกษุสามเณร รวมถึงปัจจัยเสี่ยงในเขตปกครองคณะสงฆ์ภาคเก้า สอง พัฒนาระบบเฝ้าระวัง พัฒนาระบบ การเฝ้าระวังและการตรวจจับการล่อลวงที่มีประสิทธิภาพโดยบูรณาการเทคโนโลยีสารสนเทศและการมีส่วนร่วมของชุมชน สาม พัฒนาแนวทางการป้องกัน สร้างและพัฒนาแนวทางการป้องกันและมาตรการรับมือที่เหมาะสมกับบริบทของคณะสงฆ์ภาคเก้า สี่ ประเมินและขยายผล ประเมินประสิทธิผลของระบบที่พัฒนาขึ้นและเสนอแนวทางการขยายผลไปยังคณะสงฆ์ภาคอื่นๆ เป้าหมายหลัก สร้างระบบป้องกันและเฝ้าระวังที่มีประสิทธิภาพและยั่งยืนเพื่อปกป้องคณะสงฆ์จากภัยคุกคามทางไซเบอร์ กรอบแนวคิดและระเบียบวิธีวิจัย Input หลักพระธรรมวินัย อาชญาวิทยา ทฤษฎีการบริหารจัดการ การมีส่วนร่วมของชุมชน Process ศึกษาข้อมูล พัฒนาระบบเฝ้าระวัง ไอ ที บวกชุมชน สร้างแนวทางการป้องกัน Output ระบบเฝ้าระวัง แนวทางการป้องกันและมาตรการรับมือ Outcome พระภิกษุมีความรู้ มีทักษะป้องกันภัย มีระบบการป้องกัน Impact ปัญหาการถูกล่อลวงลดลง แผนการดำเนินงาน อาร์ แอนด์ ดี ระยะที่หนึ่ง วิจัย ค้นหาปัญหาเชิงลึกและปัจจัยเสี่ยง ระยะที่สอง พัฒนา สร้างต้นแบบระบบเฝ้าระวัง ระยะที่สาม พัฒนา สร้างคู่มือและแนวทางการป้องกัน ระยะที่สี่ ประเมินผล ทดลองใช้และประเมินประสิทธิผล ผลผลิตและผลลัพธ์ที่คาดว่าจะได้รับ ผลผลิต Output ระบบการเฝ้าระวังการตรวจจับการล่อลวงพระภิกษุสามเณรที่บูรณาการเทคโนโลยีสารสนเทศ การมีส่วนร่วมของชุมชน รูปแบบแนวทางการป้องกันและมาตรการรับมือ คู่มือชุดองค์ความรู้ที่เหมาะสมกับบริบท ของเขตปกครองคณะสงฆ์ภาคเก้า บทความวิจัยเผยแพร่ในวารสารวิชาการและการประชุมวิชาการระดับชาติและนานาชาติ ผลลัพธ์เอาคำพระภิกษุสามเณรในเขตปกครองคณะสงฆ์ภาคเก้ามีภูมิคุ้มกันดิจิทัลในการรับมือกับภัยคุกคามออนไลน์ มีระบบการบริหารจัดการเพื่อป้องกันการถูกล่อลวงที่ยั่งยืนและสามารถขยายผลได้ ชุมชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีความรู้และทักษะในการสนับสนุนการป้องกันภัย การนำไปใช้ประโยชน์เชิงนโยบายเสนอแนวทางการขยายผลไปยังคณะสงฆ์ภาคอื่นๆทั่วประเทศ เชิงปฏิบัติ เป็นเครื่องมือให้แก่พระภิกษุวัดชุมชนในการป้องกันภัยคุกคามไซเบอร์ เชิงสังคมฟื้นฟูและธำรงไว้ซึ่งศรัทธาของประชาชนต่อคณะสงฆ์ ประโยชน์ การนำไปใช้ประโยชน์ได้กล่าวสรุปไว้ในสไลด์ที่ผ่านมาแล้วสไลด์นี้จึงขออนุญาตไม่กล่าวซ้ำ ขอไปสไลด์ต่อไป สรุปจากการตั้งรับสู่การป้องกันเชิงรุกผ่านนวัตกรรมเป็นเกราะป้องกันดิจิทัลให้กับคณะสงฆ์ในเขตปกครองคณะสงฆ์ภาคเก้าเพื่อป้องกันพระภิกษุสามเณรจากภัยคุกคามทางไซเบอร์ขอกราบขอบพระคุณขอขอบคุณผู้ทรงคุณวุฒิที่รับพิจารณาทุนทุกท่านกระผมอาตมาภาพขอยุติการนำเสนอโครงการวิจัยไว้แต่เพียงเท่านี้กราบขอบพระคุณและขอบคุณครับ